สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้จะมีรถ กระบะมานำเสนอนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นแฟนรถยุค 90 จะรู้จักกันดีก็มันคือ Mazda Thunder นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมรอบตัวรถกันเลยครับ สีด้านๆนะครับ ตามอายุของเขานะ รถคันนี้เท่าที่ผมดูแล้วไม่มีชนหนักนะครับ แต่ก็สีก็จะมีด้านแตกบ้างตามอายุของเขาเนาะ เขาเคยทำมาละ เคยทำสีมาละ ดูไปชัดๆพร้อมๆกันนะครับ มีนะครับ สีมีแตกรอบคันตามอายุของเขาก็ แต่ทรงเขาสวยยังดูดีนะ ไม่เสียทรง นี่สีกระเทาะ พื้นผิวก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าทรงเขายังดูดีไม่เสียทรงนะ เมื่อกี้ผมทดลองขับมาละ ก็ถือว่าน่าประทับใจครับ ทั้งอัตราเร่งของเครื่องที่ดี คัสซีช่วงล่างสวยครับ ผมเช็คให้เรียบร้อยหมดละ คัสซีนี่ไม่มีผุนะ ตามแบบฉบับรถ ทางภาคเหนือ คัสซีไม่มีผุช่วงล่างไม่ผุนะครับ เป็นแค่สีภายนอกเท่านั้น ดูโครงสร้างหลักของเขาครับ สวยครับ โครงสร้างหลักเขาสวย ภายในก็สวยสะอาดครับ เบาะมีขาดเล็กน้อยตรงคนขับนี่นะครับ คนนั่งก็มีอีกหน่อยนึงตรงปีก แผงประตูสวย คอนโซลหน้าปัดสวยนะครับ เข็มวัดรอบเข็มไมล์ใช้ได้ครบ แผงประตูสวยครับ เบาะแคปมีครับ เบาะแคปสวย ไฟยังติดอยู่ไหมเนี่ย ลองดู โอ้โห ไฟยังมีอยู่ <laughs> ไฟยังดีอยู่ครับ ระบบไฟเมื่อกี้ภายนอกก็ใช้ได้ครบครับ เกียร์ไม่มีหลุดนะครับ 5 เกียร์ ตัวนี้เขาจะเรียกว่ารุ่นเกียร์งอนะครับ ตามรูปลักษณ์ของเขาเลย เกียร์งอ Mazda Thunder ตัวนี้ก็ เป็นปี 35 นะครับ จดทะเบียนปี 35 เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ตั้งไว้ก่อน มาครับมาครับ มาดูห้องเครื่องกัน ตามชื่อของเขาเลยนะครับ ที่ฉายาที่เขาได้คือ มังกรดำ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวเดียวที่ใช้กับอีซูซุนะครับ อีซูซุก็จะเป็นมังกรทองนะ ตามฝาเครื่องสีทองของเขา ตัวนี้ก็จะเป็นมังกรดำ ฝาเครื่องสีดำ สวยครับสวยไม่มีชนหนักนะครับ ดูไปด้วยกันเลย แบตอะไรก็ใช้ได้ปกติครับ เมื่อกี้ผมขับมาแอร์เย็นพวงมาลัย power ตัวนี้มีพวงมาลัย power นะครับ ขับเบาสบายครับ ภาษีเต็มแล้วปี65มาฟังเสียงเครื่องสักนิดนึง เบรกมืออยู่หรือเปล่า ลองกัน เดี๋ยวไหลออกนอกถนนเลยจะยุ่ง โอ้ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ นะ เช็คเกียร์ว่างเรียบร้อย สตาร์ทง่ายครับ ตามแบบฉบับเขา ปึ้งเดียวติด เครื่องดีครับ สามารถขับทางไกลได้เลยครับ เมื่อกี้ผมทดสอบแล้ว อัตราเร่งดี 120 130 ได้สบายนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องนิ่มครับ ยังไงแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ผมอยากชมคลิปไหนมุมไหน แบบไหนยังไงก็ ทักมากันได้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah.
เจ้ามังกรดำคันนี้นะครับถือว่าขับขี่ดีนะครับ
Rose color on my cheeks, yeah.
เกียร์ ไม่มีหลุดครับ
I feel so on fleek. Forget who we are.
แอร์เย็น
Let's dance until dawn. Music on repeat. You can beat this feeling.
เส้นทางทดสอบวันนี้ก็ 100 กว่าโลครับทางเขา
It's going on and on.
ถือว่าผ่านนะครับ
Grab the models on and on and on and on.
ชมวิวดอยหลวง เชียงดาวครับ
Caught up in the moment, feels just like I'm dreaming. Just like I'm dreaming. Ooh, got me so in love with the summer days.
บรรยากาศดี
Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze.
รถก็ดี
'Cause we got the sunshine by the poolside.
สีไม่สวยก็จริงนะครับ แต่ว่าการขับนี่ถือว่าผ่าน
Such a fun time living for the hot life.
เลยนะครับ ความเร็วก็ 120 130 ได้สบาย
Keep the free mind, yeah.
ขอบคุณที่ ติดตามรับชมครับ
'Cause we got the sunshine.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม